หกร้อย วัตต์ตัวนี้ลงกล่องพร้อมกับสายไฟครบชุดนะครับ แล้วก็หาแผงเพิ่มเติม สอง แผงนี้ยังไม่รวมแผงตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับ ร้านจัดจำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์แล้วก็ปั้มน้ำโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ทางร้านพามาชมผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือเป็นปั้มน้ำโซล่าเซลล์ซึ่งเป็นรุ่นใบพัดสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็กำลังได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าตัวปั๊มนี่เป็นใบพัดหนานะครับ เป็นใบพัดสแตนเลสเบอร์ สามศูนย์สี่ นะครับ สเปคก็คือหนามากนะครับ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับ เป็นรุ่น หกร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวสเปคเดี๋ยวเราจะมาไล่ให้ชมทั้ง สี่ สเปคนี้ที่ว่าเป็นรุ่นขายดีนี้ประกอบไปด้วยรุ่นไหนสเปคไหนมั่งนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกล่อง control ตัวนี้ครับ มีระบบตัดน้ำแห้งนะครับ กล่อง control สีขาวแบบนี้เลย หน้าตาสวยงามนะครับ เป็นแถบสีเขียวแบบนี้ รับประกันอยู่ที่ สอง ปี ส่วนใบพัดนะครับ จะรับประกันอยู่ที่ สาม ปีครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมเป็นสเปคนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้น nameplate ให้ดูนะครับ ตัวเล็กสุดนี้นะครับ เป็นรุ่น สี่ เอส ซี นะครับ เป็นรุ่น หก คิว ลึกไม่เกิน สี่สิบสอง เมตรนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ตัวนี้เป็นรุ่น หกร้อย วัตต์นะครับ ก็เป็นท่อ outlet ออกนิ้วครึ่ง ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้แผงโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ สอง แผงนะครับ ต่ออนุกรมกันเลย สอง แผง สเปคตัวนี้เป็นใบพัดสแตนเลส เดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ดูครับ อ่าแล้วก็ตัวถัดมาตัวนี้ขายดีสุดเลยครับ ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยม ก็คือเป็นรุ่น หนึ่ง แรงนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สเปคก็อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า คิว ลงลึกไม่เกิน สี่สิบห้า เมตรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นรุ่น ดี ซี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ท่อ outlet ตัวนี้ก็คือ สอง นิ้วนะครับ ข้อต่อต่างๆก็เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวถัดมานี่จะเป็นแรงครึ่งหรือเรียกว่าเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น สิบห้า คิว นะครับ ตัวนี้ไม่เกิน หกสิบ เมตร แล้วก็เป็นรุ่น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เหมือนกัน ต่ออนุกรมก็คือ สี่ แผงนะครับ ตัวนี้ หนึ่พันหนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตัวใหญ่สุดนี้จะเป็นเรียกว่ารุ่น สอง แรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สเปคอยู่ที่น้ำอยู่ที่ สิบหก คิว ลงลึกไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์เหมือนกัน ก็คือต่ออนุกรม สี่ แผงก็ได้ หรือจะต่อชุดละ สาม แผง สอง ชุดมาขนานกันก็ได้เป็น หก แผงนะครับ ตัวนี้ก็จะเต็มกำลังนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ท่อ outlet ออก สอง นิ้วครับ ทุกรุ่นก็จะมาพร้อมกล่อง control สีขาวแบบนี้ หน้าจอแบบนี้นะครับ กล่อง control มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็คือมีระบบตัดน้ำแห้งในตัวครับ แล้วก็จะมีการเช็ครอบมอเตอร์นะครับ ตรงตัว A ตัวนี้ก็จะเป็นแอมป์แล้วก็ W นี่ก็คือจะเป็นวัตต์นะครับ ตัว V นี่คือโชว์อยู่ที่โวลต์นะครับ แล้วก็ อาร์ พี เอ็ม นี่จะแสดงรอบมอเตอร์นะครับ ก็คือจะมีไฟสถานะแบบนี้ขึ้นให้เราได้ดูชมนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าถ้าขึ้น well นี่ก็คือเป็นอาการแจ้งเตือนนะครับ เช่นอาการ พี สี่สิบแปด ก็คือน้ำขาดนะครับ พี แอล นี่จะเป็นแดดอ่อนนะครับ หรือว่าถ้าเป็น พี สี่สิบสาม นี่ก็คือจะเป็นสายหลุดสายหลวมสายไม่แน่น กล่อง control นี้จะมีระบบตัดตัดการทำงานนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ อุปกรณ์ที่ว่าจะได้ไปมีอะไรมั่งนะครับ ก็คือมีใบรับประกันนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ ใบรับประกันแบบนี้ แล้วก็จะมีคู่มือไปให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติม ก็จะมีลูกลอยครับขาตั้งกล่อง control แล้วก็เป็นพวกหางปลาไขควง แล้วก็เทปพันละลายนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับเอาไว้ประกอบกล่อง control ที่เราจะจัดเตรียมมาให้แบบนี้เป็นชุดยกลังนะครับ ก็คือสามารถสั่งแล้วลูกค้าไปประกอบเองได้นะครับ ก็จะมีตัวปั๊มตัวกล่อง control คู่มือใบประกันแบบนี้นะครับ เป็นยกลังสำหรับช่างพี่ช่างเอาติดตั้งเองนะครับ หรือว่าจะสนใจเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะประกอบตู้ให้เรียบร้อยเลย ก็คือลงกล่องเหล็กเบอร์สองแล้วก็จะมีเบรกเกอร์ มีเสิร์ชกันฟ้าผ่าครับ แล้วก็จะมีเชือก มีฝาบ่อ แล้วก็มีสายแผงดำแดงนะครับ แล้วก็รวมถึงต่อสายปั๊มให้เรียบร้อยแล้ว ทางร้านจะต่อไปให้ ห้าสิบ เมตร จะมีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็คือที่ผมทำราคาไว้นะครับ หกร้อย วัตต์ตัวนี้ลงกล่องพร้อมกับสายไฟครบชุดนะครับ แล้วก็หาแผงเพิ่มเติม สอง แผงนี้ยังไม่รวมแผงตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับ ตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ลงตู้อุปกรณ์ครบชุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ แล้วก็ตัวเป็นตัวที่เป็นแรงครึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตัวใหญ่สุดนี้เป็นมอเตอร์ สอง แรงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ลงกล่องครบชุดเลยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ลงตู้ให้แบบนี้พร้อมใช้นะครับ หรือว่าลูกค้าสนใจที่จะรวมกับแผงโพลีนะครับแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นแผง mono สีดำๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ทางร้านก็จัดจำหน่ายจัดเซตไว้อยู่ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ อย่างตัวนี้เราจัดโปรพร้อมกับแผง สี่ร้อย วัตต์นะครับสองแผงตัว หกร้อย วัตต์ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์พร้อมกับแผง mono half cell สี่ร้อย วัตต์ สาม แผงนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ตัวถัดมานี้ก็จะเป็นขนาด หนึ่พันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ จัดโปรพร้อมแผงอยู่ทั้งหมด สี่ แผงนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้รุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เราจะจัดอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นก็คือรุ่น สี่ แผงแล้วก็รุ่น หก แผงนะครับ รุ่น สี่ แผงจะอยู่ที่ สามหมื่นกับเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น หก แผงนี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ทั้งหมดทุกสเปคก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมว่าอยากได้เป็นแผงโพลีหรือ mono หรือว่าจัดส่งที่ไหนก็แจ้งมาได้เลยครับ เราก็บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทั้งหมดนี้เลยครับ สามารถแพ็คส่งได้ครับ แล้วก็เราก็รับประกันสินค้าด้วยนะครับ สอง ปีเต็มนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามของเพจ Facebook นะครับ ร้านพรชัยโซล่าเซลล์แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามร้านพรชัยโซล่าเซลล์ไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ